หวีหวีเทิงเป็นแปดหน่วยข้างใต้เป็นสองก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
วะแปดสองสองแปดนี่วะตีง่ายๆเลขนี่มัน
อ่า ครับ
อืม
มาคิดฟอมันว่ามีนี่ตัวนี้ก็มีตัวนี้
เอาปู
เจริญพร
กราบนมัสการครับ
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท้ายโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแต่ว่า
ท้องไทย
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับปูทุ่งฝนเนาะครับ
แต่ว่าบัดบ่ฝันบ่หยังมีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่ฝันบ่ โอ
จน้เหลืองแล้วเหลือแต่กระดูกแล้ว
เก็บแต่งานหลายนะปูเนาะ
เลือกเออ
ครับทึ่งกอทึ่งสร้างเอง
เฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเองหมด
อืม
นะครับเนาะ
อ่านำทางญาติโยมไปซอยเหลือกันนี่ล่ะซอยกัน
ครับ
แต่มันก็ตกนำเจ้าของคือเก่า
ครับปูเพราะว่าเห็นปูลุยเองขึ้นเฮ็ดสารนี่
อืม
ขึ้นสารกับปูกระเบื้องกับปูหยังเองมันบ่ปู
มีแล้วว่า
ครับ
สิ่งใดที่ว่าพอปล่อยก็ปล่อย
อืม ครับ
ถ้าปล่อยบ่ได้เราต้องเฮ็ดเอง
โอ้ครับปูแก
อืม
มัน
เลยบ่ได้ฟันบ่หยังบ่ปู
โอ้ยบ่มีเวลาฝันเลย นอนก็นอนแบบว่าจั่งใดล่ะ
นอนหน่อย
มันบ่เต็มหลับเต็มอิ่มอิ่ม
ครับ
โอ้ครับปู
อืม
ครับ อืม
อ้ายจนเหงาแล้วเด้ทำใดส่ำหนึ่งบ่ได้อยู่เว้ย
ครับปู
อืม
เห็นแต่พุ่นแล้ว
อืม
เวลา
ครับ
เนี่ยเนาะก็สิเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วๆ
อืม
ครับ
มันบีบเจ้าของโพด
อ่า
นี่แหละ
ครับ
มันก็มันมีล่ะก็จะสิเอาตัวใดมานี่มันบ่ฝันเนาะ
ครับปู
มีซุมนี่ล่ะซุมที่ให้มานี่ล่ะ
แกอยู่ในชุดที่ให้มาเนี่ยบ่ปู
ให้มานี่ล่ะ
ครับ
เน้นเพิ่มสิเน้นเพิ่มคือสิบ่ตัดอืมเพิ่ม
สิเน้นเพิ่มบ่ปู ตัดบ่ปู
ตัดอยู่บ่
อ่า ครับ
อย่าตัดมันเถาะ
เลขติดนี่จะมาน้ำกันบ่ปูหนึ่งสี่แปดเก้าเนี่ย
ก็มีโอกาส
มีโอกาสบ่
ก็มีโอกาสถ้ามันถ้าไผมักก็ซื้อได้
ครับปู
แต่ก็
อืม
มันมีความรู้สึกยังเริ่มสิมักตัวนี้อยู่
ครับปู
อืม
นะเรื่อง
สองแปด
เลขในหลวงนี่ล่ะ
โอ้ ครับปูสองแปด
ก็สิว่า28มาก็มีที่มาเนาะ
ครับ ครับปู
ไปเบิ่งต้นกล้วยต้นนี้เนาะ
ครับ
อาปลูก
ครับ
โลมาก็เห็นบ่
อ่า
มันบ่มีตัวเลขแล้วนะมื้อนี้เบิดปัญญาแล้วเด้บัดนี้
ครับ
ไปนาเบิ่งคือไอ้หวีหนึ่งก็มีสองหน่วยเนาะหวีหนึ่งก็มีอีกหวีหนึ่งมันก็มีแปดหน่วยนะ
ครับปู
โอ
เป็นผู้ให้เลขหรือบ่เนาะวะ
้ค่ะ
อ่า
อืม
ครับผม
แปดสองสองแปดเลยนะ
ครับ
ครับ
มาคิดไปคิดมาคิดพอว่าเด็กสูตรของมีอยู่นะวะ
อืม
ครับปูอืม
บ่เสือไปนับมึงเด้อ
ค่ะ อยู่นั่นบ่ค่ะ อยู่ศาลปู่นั่นบ่ค่ะ
นั่นละนั่นล่ะ
โอ
อ๋อ
เป็นบทจุดที่จ้อยนี่คือเจ้าของนั่นล่ะ
้ ครับ
จ้อยกันไปหลอกลงมา
ค่ะ
มากับหันไว้เอ้เครือมาหาทั้งผู้ตานะ
ครับปู
อืม
เอาปู ปูตาคือว่ามีคนถูกน้ำไหลงวดเลยที่ปูในต้นโพอยู่นะครับงวดที่แล้วก็จะก็ว่าได้ศูนย์หก
เขาก็ว่าหั่น
อ่า ครับปู
ก็บ่ได้เห็นอิหยังนำเขาจักเสียจักแท้บ่บ่ได้สนใจนะ
โอ้ ครับ อืม
06บัดที่นี่เขาเห็นมื้อแรกเนี่ยก็เห็น 075มื้อสองมาเป็น60กูโลดแต่ว่าคนบ่สนใจเพราะเลข60
อ่า
06ออกแล้วแม่นบ่
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
อื ม
มื้อมื้อแรกก็ชัดอีหลีมันสิขึ้นเรื่องมุงๆๆ
อ่า
แล้วผู้นั้นมารูปผู้นี้มารูปก็จางๆไป
อืม
ครับ
เนาะมันจะไปรู้มันก็ยังว่าอยู่แต่ก็ยังเห็นอยู่
แต่ว่า ครับก็จะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นเห็นศูนย์อ่าศูนย์หกตรงตรงๆ
ตัวนี้ก็ได้ยินว่าอยู่
อืม
แต่บ่บ่บ่เห็นเขาหรอกได้ยินเขาเว้า
อ่า แต่ว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นศูนย์เจ็ดห้า
อือ 075
ครับเพิ่นว่าเห็นแหละเพิ่นว่าถูกตลอดที่ว่าสันอยู่ต้นโพนะครับผม
ผู้มันมันก็ตาไปตามมันอีกล่ะ
ครับ อืม
เพิ่นเห็นไปมันก็เพิ่น
ครับปู
ได้ยินแต่เขาเว้าก็บ่ได้สนใจเนาะ
อืม ครับ
มันบ่บ่ถือบ่มักนั่นติ
ครับ อืม เอาปูงวดนี้
อย่างนี้เขาเขาเว้าหลายอยู่
งวดนี้บ่ตัดบ่ปู
ตัดอยู่บ่หือ
ครับ เอาตกลงอ่า ปูเน้นเพิ่มบ่ครับสองแปด
เออ
ครับผม
ทำทำทำไปตัดก็ตัดทั้งสองแหล้วเนาะ
ครับ
ตัดตัดโลดแล้วเออย่างมันย่างย่างย่าง
อ่าปู
อืมเออ
ย่างตัดอืม
สองเก้าสี่เก้า
อืม
ครับก็จะเหลือ
ไปเนี้ย เน้น
เหลือสองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเท่านั้นมันบ่ปู
เน้นเน้น อืม ที่เน้นๆคือเจ็ดนี่แหละตัวเดียว
ครับ อืม
อื ม
ฟันที่เจ็ดเน้นที่เจ็ดด้วยครับผม
อืม อันนี้มักไว้กว่าสิว่า28
มักกล้วยมาปู
เออ มันก็เป็น
โอ้
ย่างไปมื้อเช้านี่แนมไปแนมมามันบ่มีบ่อนใดสิ
ครับ ครับ
เป็นตั้งให้เป็นเป็นเป็นไปเที่ยว
อ๋อเพิ่นบ่ได้รับมันบ่ปูมาเช้าเนี่ย
อืม บ่ได้รับ
ครับผม
ย่างไปย่างมาก็แล้ว มันมีหม้องเดียวตัวนี่ไปเบิ่งก่อนนะ
ครับ
ก็รอจ่อยๆหั่นเนาะว่า เบิ่งก็เห็นแต่หวีหวีเทิงเป็น8หน่วยข้างใต้เป็น2ก็ดอยเนาะ
ครับ
ค่ะ
วะ8228นี่ว่าดีง่ายๆเลขนี่มัน
อ่า ครับ
มาคิดฟอมันว่ามีในตัวนี้ก็มีตัวนี้
เอาปูสามคู่นี่มักคู่ใดหลายกว่ากัน
ทางผู้ว่ามักมักมักตัวนี้เด้กับตัวนี้
มักเจ็ดสี่กับสองแปด
อืมอืมแต่ให้มัก
ครับ อืม ฟันที่เจ็ดสี่กับสองแปด
เนี่ยมันเป็นสี่
ครับ อืม
แต่ว่าเลขแต่ว่าเลขที่มันมายากเด้
ครับ
สี่กับเจ็ดนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นปู
นำเลยได้บ่ออกจักเทื่อ
ครับ
ขอโทษ
อืม แต่ว่าถ้าเจ็ดหนึ่งนี่ มีโอกาสหลายกว่าที่ปู
เออก็แล้วแต่ก็มัก
ครับ
FC มักอะไรก็เออก็เว้าไปสลักก็ซื้ออยากเนี่ยก็สิซื้อติดไว้ก็ซื้อไปซื้อ
อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่
อืม
เนาะปูเนาะ
อืม
อืม
เลข แต่ว่ามักซื่อๆเดะรู้จักอยู่ว่า
ครับ
โอกาสที่มาคู่นี่ยากอยู่เดะ
ครับ
เลขคู่แม่นบ่ล่ะแต่มักก็มักซื่อ
ครับ อืม
มักตามของปู่ตาซื่อดอกเลขคู่นี่มัน มันสิมายากนะคู่เลขคู่สิเข้ากันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้จั่งซี้
ครับปู
แม่นบ่ล่ะส่วนมากสิเป็นเลขเลขคี่
อืม
ค่ะ
เลขคี่หากัน
ครับ อืม
เลขวันวันวันพุธนี่นะวันพุธเลยเนาะ
ครับปู
ค่ะแม่นค่ะปู่
เป็นเลขวันเลขคี่
เลขขีดมันว่าปู
เออ แล้วก็มันอยู่ในน้ำวันกำลังวันสี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อืม มายากก็อย่ามัน
อืม
ซื้อดอก
ครับ อืมอื
ถ้าเกินนั้นไปก็เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ค่ะ
อืม
แมนปู
อีหลีเด้
ครับ
สิบ่ใส่ต้นโพธิ์ซั้นบ่คะ
อืม
มันเคยมันเคยเป็นมันเคยเป็นนะ
ค่ะอืม
อืม
จากกำลังวันของวันพฤหัสหมดละ
ค่ะ
ห้ามาขึ้นมาถึงๆหาวันพุธ
ครับ
มันเคยสังเกตมันเคยออก
อืม
จากเจ็ดสี่เป็นเจ็ดห้าแต่ในนี้บ่มีก็บ่ว่า
ครับ
จะน่าออก
แต่ว่าดับด้วยครับอ่างวดนี้ครับ
มันมีสูตร
ปูทุ่งฝนดับสามสี่หกห้าเก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่ครับ
อืม
ไปกลับบนล่างครับแนวทางอ่า
คือรวดรับกล้อง
ดับคู่ครับ
ดับไปเลย
ดับยูที่ปูงวดที่เรากับดับยูอยู่ครับงวดที่แล้ว
อันนี้ก็ดับไปเลย
ครับ
อืม
อีเล่อีเล่คือเรา
อ่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งไปตัดตัวเลขเอานะครับท่านผู้ชมพี่น้องกับปูไหมาซีคูดับบนล่าง ครับผม แต่ว่ามั่นใจนี่เจ็ดเลยแมันบ่เจ็ดโอ
เจ็ดอืม เจ็ด้
ครับ
มา
แต่ว่าถ้าเจ็ดแปดที่ดับบ่มาอันบ่ปู
มาแปด แล้วดับ มาดับเด้ก็ไปตามสูตรมันเนาะดับตามสูตรถ้าไผว่าบ่ดับก็เสียเอา
อืม ครับผม
อืม
มันก็มันดับตามสูตรเนาะ
ตามสูตร
เออก็ว่ามันเจ็ดมันก็คักๆมัน
ครับปูอืม
ก็แต่ว่าซุ่มเจ้าของก็บ่ฝันเนาะคนอื่นฝันเขาก็ฝัน
ครับ
มันมีเจ็ดนะ
อืม
เขาบอกสู่ฟังเนาะเลข
ครับปู
เลยตีเขาว่าเจ็ดโอ้เขาฝันว่าพระนี่ล่ะพระเขายังไม่พอนะถ้าเอามาให้คิดยังไงเฮ็ดของดีเอาจับไอ้เฮ็ดเฮ็ดแล้วอะเอาให้ให้โยมนะ
ครับ อืม ครับปู
โยมโยมผู้หญิง
อืม
ว่าล่ะ
ครับผม
มันเจ็ดเด็กไม่เจ็ดล่ะแต่ที่
เจ็ด เจ็ดสี่บ่ปู่
เออคิดในใจนั่นล่ะแต่ว่าในแนวมันมีเจ็ดล่ะก็เลยตีใส่เข้าข้างของเจ็ดสี่แล้วเออ
เออ
ครับ
เจ็ดสี่เอาลงล่างเด้เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าความฝันของเพิ่นน่ะ
ครับ
อายุถึงเอาลงลงลงมาล่างเอาลงมาล่างมาให้ให้เพิ่นอยู่ข้างล่างนะ
ครับ
ปู่ตามค่ะ
อืม
บ่แม่นครับไอ้เรื่องไอ้พระนะในความฝันเพิ่นน่ะนะเพิ่นเว้า
โอ้โอ้ค่ะ
อ๋อ
สู่ฟัง
ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าก็สิตีเป็นหยังแล้วก็ตีบ่เป็นดอกแต่ในใจเจ้าของว่าว่าเข้าข้างเจ้าของล่ะไปเจ็ดสี่เนาะล่างเลยแหละ
ครับปู
ค่ะ โอ
ครับ
คิดว่า
อื้ม
ค่ะ
มันจะล่างให้เนาะ
ครับ
อ๋อมัก8 9 9 8ก็ซื้อเอา
อ่า ปู
เออ
แต่ว่าปูมักนี่ปูมักสองแปดกับเจ็ดสี่
แม่น
ครับ ปู
แต่แต่ลึกๆแล้ว มันก็สิมานำกันยากอีหลี
ไอ้ได้สองแปดนี่มาปู
อืม มันเลขคู่เดะ
อืม ครับแต่ว่าผมว่างามงามนี้ปูเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่
แต่ความมักซื่อ ก็ซื้อเอา
ครับ <laughs> เออนี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าแนวทางปูถุงฝนครับ ปูเน้นย้ำเลยเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมเลขติดปูครับหนึ่งสี่แปดเก้าปูว่าอาจจะมานำกันบอกปูหนึ่งสี่เนี่ย
มันก็มาได้ล่ะเนาะ
หรือแปดเก้าเพราะว่า
4 4 9 4 8จังซั้นแต่มันเราเราอยู่นำไอ้ FC เพิ่นเพิ่นมักเนาะ
ครับ
มักแบบใดก็ ตัดถ้าว่าตัวนี้บ่มาหรอก ตัวนี้บ่มาหรอกเราตัดเราดึงตัวนี้ จับใส่คู่เอาเฮามักนำบ่ล่ะ
ครับ อ่า เพราะว่างวดที่แล้วนี่
เออเพราะมันเป็นเลขติดของมัน
งวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองมานำกันที่ปูเลขติดอ่ะ
ก็มา มันก็บ่ค่อยพลาดเดะเลขติดเลขติดบ่ค่อยพลาดเดะ
ครับ วิ่งครับปูให้วิ่งสองกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดได้ครับพี่น้อง
เลขติด
ครับปูจับปูให้สองแปดสองเก้าสี่เก้า
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าปูฟันเพิ่มที่สองแปดครับผมครับปูตัดออกครับปูตัดสองเก้าสี่เก้าครับพี่น้องเหลือสองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเน้นที่สองแปดกับเจ็ดสี่ปูวา
เออตัดจังซี่ตัดน้ำตัดให้หวาดเสียวไว้เลย
ครับอันนี้เป็นชุดดับบนล่างได้ครับพี่น้องดับคู่บนล่างครับสามสี่หกหาเก้าศูนย์เจ็ดแปดเป็นหน้าทางดับครับเพื่อเอาไปตัดตัวเลขครับท่านผู้ชมครับ
เห็นบ่ อืม
อ่าเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
มีคู่เดียว
นี่นะครับ แนวทางของปูทุ่งฝนครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้านาะครับอ่าแคปเอาครับ ผู้ใดมักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับ ผู้ใดชอบก็กดติดตาม ผู้ใดมักก็กดไลค์ให้ขวัญฟ้าพาโชคหน่อยเด้อครับ ขอให้รวยๆเฮงๆในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้าเนาะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ